นักเรียนประมาณ 30 คนค่ะ มาทัศนศึกษา มารถหกล้อ แล้วเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำค่ะ คุณครูแดงกระเด็นออกจากรถแล้วก็โดนรถทับเสียชีวิต แล้วพี่ๆทหารที่อยู่นี่เขาก็เหมือนเขามาปรากฏตัวให้พี่
นี่ก็จะพากันลงไปดูไอ้หินแกะสลักลายนูนต่ำเนาะ ตั้งแต่สมัยสร้างเขาวิหารแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า น้องเขาบอกว่าเป็นแม่ท่านจะมาให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เอาไปไหว้พระบ่คุณแม่
ไหว้พระนาคปก
โอ้ พระนาคปกเนาะ ขอพรขออะไร ทางเข้าไม่มีการเก็บค่าบริการนักท่องเที่ยวนะตรงนี้ เท่าไหร่
ได้ 20
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ
ถามดูก่อน คนละเท่าไหร่ครับ
ผาหมออีแดงครับ ครับผม ก็จ่ายตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ
กายสบายดี สบายดีเบิดทุกคนเด้อ สบายดีตอนจักโมงนี่
บ่าย 3 แล้ว
ตอนนี้กำลังเดินทางไปผาหมออีแดง แม่นบ่ ผาหมออีแดงอยู่
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ มาด้วยกันสามสี่คน
ตอนนี้ก็กำลังจอดลงไปเสียค่าด่านเข้าด้วย คนละ 20 บาท หน้าด่านทางเข้าผาหมออีแดง อาจารย์ การเก็บ ตัวนี้บัตรค่าเข้าคนละ 40 บาทนะครับ ไม่ใช่ 20 บาท คนละ 40 บาท
เออ ก็ลืม
การเดินทางมาด้วยกันห้าชีวิต นี่ก็เดินทางมาใกล้จะถึงบริเวณอุทยานผาหมออีแดง ก็มากับเพื่อนเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ มีภารกิจอยู่ทางนี้ แล้วก็ได้เดินทางมาทางนี้ ก็เลยแวะเที่ยวสักหน่อยนะครับ ทางขึ้นก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะครับ อยู่บนเนินเขาบนผาชัน ติดประเทศกัมพูชาเลย
มันจอดอะไรแบบนั้นนะ
ที่จอดรถ
ตอนนี้ก็ฮอดผาหมออีแดง นี่ นี่ทางขึ้น ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง อันนี้มาครั้งแรก <laughs> มาครั้งแรก
นี่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Wisdom Product
โอ้ย วิวยังสวยเลย ด้านล่างมันเป็นบ้านเขาเจ้าบ่
เป็นกัมพูชานั่นน่ะ
ฮะประเทศกัมพูชา
เออเขมรต่ำเรียกเขมรต่ำเนี่ย
บ่
มันจะอยู่ต่ำกว่าพื้นแผ่นดินไทย
อ๋อ
งามเนาะ ทางฝั่งโน้นก็จะเป็น ชะโงดหินออกมาเนี่ย เออชะโงดผาชะโงนผาเนี่ย สวยมากเลย
โอ้ย โอ้ยมันมีอ่างน้ำ
มองสุดลูกหูลูกตาแล้ว นี่เป็นถนนใช่ไหมถนนเส้นเนี่ย ขาวๆอ่ะ
ถนน
เออถนน
ไปฝั่งนี่แม่นประเทศกัมพูชา
ถนนของประเทศกัมพูชาเลย
บ่
นี่แต่ไม่เรียกเขาเรียกไอ้นี่ บายนบ่เอ้ยไม่ใช่เรียก สระอโนดาตข้างล่าง สวย เห็น PM 2.5 ไม่ใช่หมอกนะ
บ่
PM 2.5
หรือว่ามันเป็นน้ำแดด โอ้ มันเป็นไฮ
ไม่แดดมันหมอกลงมา มันแดดมันบังหมอก
บ่
เออเป็นออกสีดำๆเห็นไหม
อืม เห็นเลย ไป มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวน้ำเดียว
สวยมากสวยมาก
สวยมากๆ ครั้งแรกเลยที่มาเห็นนั่น ผาหมออีแดงเนาะเคยได้เห็นเขาเจ้าลงเฟซลงอย่างผาหมออีแดงวันนี้มาเห็นตัวจริงเห็นอันนั้นละ มันยังสวยเลย โอ้ด้านล่าง
ลึกหลายร้อยเมตรเลยนะลงไปเป็น200 เมตรเลยนะเนี่ยความลึกเนี่ย ให้ดู มองตรงข้างล่างนะลึกมากนะครับ ความลึกเท่าไหร่ประมาณ200 เมตรได้ไหม
ตรงผาหมออีแดงนี่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ650 เมตร
600แต่ว่าจากหน้าผาลงไปข้างล่างเท่าไหร่ประมาณ ถึง200ไหม
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ก็ดูแล้วนะไงประมาณ100ถึง200ถ้าล่างสุดนึงก็เลย ลึกอยู่นี่ มันจะเป็นเหมือนสองชั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ชั้นหนึ่ง
หน้าผาสองชั้นอยู่
เออ สองชั้น อันนี้ก็จะเป็น เขาพระวิหารจำลองเนาะ เป็นจำลองขึ้นมาให้ดู ให้ คนไทยได้ดู เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ของพระวิหารเขาไม่เปิดให้เข้า เป็นของประเทศกัมพูชาเนาะ ยังไม่ได้เปิด ให้เข้าไปดู นี่แหละ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะเขาพระวิหารนะ ด้านหน้าจะมีบายนแล้วก็มีนารายณ์ นารายณ์ทมศิลป์เนี่ยอะไรนี่ นี่ไง ใหญ่อยู่นะทำใหญ่อยู่
ภาพจำลองเฉย
ก็ไทยเราแพ้ศาลโลกมาหลายปีก่อนนั่นแหละปีพศอะไรนะที่เสีย แต่ว่าเสียวิหารเสียตั้งแต่ปี 2020 กว่าๆนี่แหละ ต้องไปอันนี้ดูศึกษาดู
แต่ว่าเราแพ้ศาลโลกปี54ค่ะศาลโลกตัดสินปี54เรา
ตัดสินนี่บ่ตัดสิน
เราเซ็นให้เขมรปี54ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ถึงได้ปิดทางขึ้น
โอ้
ถ้าเราจะไปก็คือสามารถไปทางใกล้สุดก็ช่องสงาม ช่องสงามที่สุรินทร์ แค่ปลายยอดนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นน้อง ไกด์เขาเรียกไกด์อะไรนะไกด์ท้องถิ่นบ่
นักเรียนนักศึกษาช่วยปฏิบัติงานที่อุทยาน
อืม แล้วไม่มีรายได้มีอะไรอะเนาะเขามีอะไรให้รายได้ให้ไหม
เป็นโครงการค่ะ
มันจะได้ตังค์อยู่ค่ะเป็นเงิน
หนึ่งเดือน
เดือน
อ๋อ
ก็จะให้เป็น
เขาให้เยอะไหมแต่เดือน
30 วัน 9,000
โอ้ดีดีเนาะ
เดือนละ9,000
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นโครงการมาทำเดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียว
ใช่ค่ะ จะมีทุกอุทยานแล้วแต่ว่าเขาจะรับโครงการมา
โอ้
แล้วแต่จำนวนด้วยว่าเขารับ
โครงการช่วยเหลือนักเรียนเนาะ พอได้ค่าศึกษาเราเรียนไปช่วงปิดเทอม เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า จำลองปราสาทด้านในเห็นไหม ใหญ่โตมโหฬารอยู่นั่นเนี่ย เขาพระวิหารเนี่ยขนาดดูจำลองเล็กๆก็ยังโอ้ดูมโหฬารงดงามเนาะอารยธรรม สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่อะไรนะที่สี่บ่ ที่สร้างอ่ะ
ค่ะใช่ใช่วันที่สี่
ใช่ใช่ที่สี่จะรุ่งเรืองมาก โอเค
นี่จะเป็นแผนที่แผนพลังแรงท่องเที่ยว ผาหมออีแดง
โอ้ยนานเลยนะ
มีจุดชมวิว
จะมา
นี่ จุดชมวิวผาหมออีแดง
พิการมันก็ช้า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิง ข้างถึงเนาะ
นักเรียนประมาณ 30 คนค่ะมาทัศนศึกษา
อืม
มารถหกล้อ แล้วเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำค่ะ คุณครูแดงกระเด็นออกจากรถแล้วก็โดนรถทับ เสียชีวิต
อืม
แล้วพี่ๆทหารที่อยู่นี่เขาก็เหมือนเขามาปรากฏตัวให้พี่ๆทหารพรานตชดที่นี่ เห็นบ่อยๆทำให้ไม่
แนมไปฝั่งนั้นนะ ภูเขา
มันจะมีความลึกอยู่สองระดับ ระดับที่ 1 กับระดับที่ 2 นั่นล่างสุด
เป็นสองชั้นนะ
สองชั้น ลึกมากนะ ดู มองไปเห็นลิบๆ เลย ปลายไม้ ถ้าว่าต้นไม้สูงนี่สูงกว่า
ต้นไม้ไม่ได้สูง แต่มันอยู่ใน หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายรูป พาไปดู ดูเหมือนอยู่ในเขาพระวิหารเลยเนาะ รูปนี้นี่ ถ่ายเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ๆ น่ะ นี่ ถ่ายรูปนี้มันจะเหมือนใกล้พระวิหาร อยู่หน้าพระวิหาร พระวิหาร สภาพพื้นที่ก็จะเป็นพลานหินแบบนี้แหละ เดินขึ้นไป นี่ก็แม่ท่านจะมาให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เอาไปไหว้พระบ่คุณแม่
ไหว้พระนาคปก
โอ้ พระนาคปกเนาะ ขอพรขออะไรก็ได้เนาะ ขอเลขขอเบอร์
ได้หมดเลยค่ะ
ขอโชคลาภร่ำรวยเนาะ คุณแม่
อยู่ดีมีแฮงครับ มีเงินมีทองใช้
เออ ครับ ครับ ครับ
ศาลาธงชาติล่ะ มองเห็นเขาวิหารไปทางนั้นแหละ
ตรงนี้คือจุดอันนี้เลยเนาะ แลนด์มาร์คเลยตรงนี้เนาะ เออ ผาหมออีแดง
ขึ้นไปหน่อย อันนี้ไหว้พระ พระก็ไหว้ตรงนี้ค่ะ
ในทางลงที่ว่าไปดูสถูปตรงไหน
มาไหว้พระ
ขึ้นไปตรงเนินนี้จะลงไปขวามือค่ะ
ลงไปอีกใช่ไหม
ซ้ายมือจะเป็นบันไดลงไปดูภาพสลักมูลต่าง สถูปคู่ต้องเดินลงไปอีก
สุดยอดจริง คารม คารมดี นี่ก็จะไปไหว้พระพรหมเนาะ พระพรหมก็คือมีสี่หน้าเนี่ย มีหน้าพระพรหม ท่านดูเมตตามากนะ นี่จะเป็นป้อมทหาร ตรงนี้จะเป็นทางเดินลงไปดูภาพแกะสลักนูนต่ำ นี่ก็จะพากันลงไปดูไอ้หินแกะสลักลายนูนต่ำนะ ตั้งแต่สมัยสร้างเขาวิหารแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า น้องเขาบอกว่าเป็นที่ที่เขามาทดลองแกะก่อนที่จะไปแกะที่เขาพระวิหาร แกะรูปแกะสลักที่เขาพระวิหาร
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
โอเค โอเค จัดไปเลย จุดสิ้นสุดแล้ว นี่เขามาแกะ หัด มาหัดแกะตรงนี้
นี่ค่ะ
เออ ดูช่องนี้ ช่องนี้ มุมนี้เลย สวยมาก มีสามองค์เนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นพระนารายณ์หรือพระอะไรนะ เขาเรียกชัยวรมันเนาะ น่าจะเป็นองค์กลาง
ตรงกลาง สันนิษฐานว่าเป็นท้าวกุเวร แล้วก็
เออ ท้าวกุเวร
เป็นเทพวรุณทรงนาค
อ๋อ เป็นเทพใช่ไหม นึกว่าพระชัยวรมัน แล้วก็ข้างๆ เป็นสนม ไม่ใช่เนาะ นี่ครับ แกะสลักหน้าผาเลย ก่อนจะไปแกะสลักจริงอยู่เนาะ เขาพระวิหาร
ไกลๆ อยู่
น้องๆ ไกด์เขาพามาเที่ยว ขอบคุณมากๆ
สู้ชีวิตแฮง
อ้าว มองหน่อย มองหน้ากล้องหน่อย หนึ่ง สอง สาม ตรงนู้นก็จะเป็นเขาของฝั่งกัมพูชาเนี่ย เป็นเขาพระวิหารนะ เขาวิหารตรงนี้เนี่ย จะอยู่ทางนู้น นู่นเห็นทางขึ้นอยู่
ทางนู้นก็มี
เออ เห็นทางขึ้นเนี่ย เออ ทางขึ้น
ตัดถนนใหม่
เออ ถนนใหม่
มาขึ้นทางนี้ค่ะ เพราะทางขึ้นปราสาทอยู่ทางนี้ หลังจากที่เขา
เขาพระวิหารอยู่ เขานั่นนะ ชะง่อนผานั่นนะ มันจะเป็นวัดเนาะเขามาทำวัดใหม่มาทำใหม่ๆเลยวัด
ทำใหม่เลยค่ะ
วัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อวัดพระแก้ว
เขาตั้งชื่อ
อ๋อทีนี้ก็ถนนที่เขาตัดขึ้นไปใหม่ ครับ
ถนนเส้นขาวๆนะคือเขาตัดอ้อมภูเขามา ด้านนี้
นี่ก็จะเป็นป้อมทหาร ป้อมยาม ป้อมยามทหารนี่เล็กๆเนาะ
ของ ทหารของตชด
มีเสาธง นี่เขาว่าไอ้นี่เนาะมาขอเกี่ยวกับ เรื่องความรักเนาะใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องคู่ครองอะไรเงี้ยใครไม่มีคู่มีอะไรนะ
ถ้าตามความเชื่อโบราณก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายคือศิวลึงผู้หญิงคือโยนีค่ะ เขาความเชื่อโบราณคือเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่า คนก็มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนตัวแทนของผู้ชายกับผู้หญิงอย่างนี้ค่ะ
เห็นเขาว่ามาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราจะได้ไปดูของจริงกันเป็นไง มีลวดหนามนะลวดหนามกั้นเขตไว้ ไม่ให้หลุดออกจากพื้นที่ ทางลงไปดูสถูปคู่นะครับนะ นี่คงจะเป็นทางเดินลาดตระเวนเนาะตรงนี้เข้าไป มันทางเก็บเห็ดอะ ของทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนเขา
ปาสักติดซองเม็ก
ลวดหนาม ยังไม่ถึงสถูปเลยนี่ครับนี่ทาง แล้วคดเคี้ยวแล้วก็ ไปตาม นี่นะชะง่อนหินนะ ก็เป็นทางขรุขระต้องเดินระมัดระวังหน่อย นี่ครับมาถึงแล้วนี่มาถึงแล้วสถูปคู่
เราค้นพบมันก็เป็นรอยแบบนี้อยู่แล้ว ก็คาดว่า น่าจะเป็นโจรสมัยก่อนมาเจาะเอา ศิวลึงไป
เจาะอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เจาะหาสมบัตินะหาของเก่า
โดนเจาะเหมือนกันค่ะ รอยเจาะอยู่ด้านโน้น เอาโยนีไปแต่ว่าฐานตัวฐานยังอยู่เป็นฐานหินค่ะ
เป็น คล้ายๆเป็นคล้ายๆศิวลึงอะเนาะ นี่จะย้อนแสงหน่อย มาดูฝั่งนี้ นี่เลยสถูปคู่ครับ เดินลงมาจากหน้าผาชันทางแยกที่จะลงไปดูลายนูนต่ำเนาะ แล้วก็จะแยกออกมาทางขวา มาเดินมาประมาณ 150 เมตร ก็จะเห็นสถูปคู่นี่ขอเรื่องความรักนะ ขอเรื่องความรัก นี่ใกล้ๆ ก็จะเป็นฐานปฏิบัติการของหน่วยลาดตระเวนนะครับ หมวด 329 ร้อย ตชด. ตระเวนชายแดนเนาะ 329 นะ ฐานปฏิบัติการสถูปคู่ นี่ก็จะติดชายแดนเลยแหละ ก็จะอันนี้นะ อ่อนไหวเรื่องเขตพื้นที่เนาะ เขตพื้นที่ทับซ้อนอะไรกันเนี่ย นี่เป็นรอยเขาเจาะเขาอะไรเข้าไปเนี่ยนะนี่ หาพวกวัตถุมงคลของเก่าของอะไรเนี่ย รูเจาะเข้าไป
มีซากงูด้วยนี่
งูลอกคราบ
รอยงู ว่างนะ ข้างใน
ไหนตรงนี้ ด้านบน เป็นศิลปะแบบบาปวนนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นสถูปคู่น่าจะถูกใช้ในสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ อ๋อ ใครที่ชอบความอุดมสมบูรณ์ ชอบนี่ก็มากราบไหว้ เรื่องขอ เรื่องคู่รักอะไรก็ว่าไป
คู่รัก
ธง
ฮอดอันธูปหยัง
สถูปคู่
ธูปคู่เนาะ มาฮอดยอดถึงแล้วสุด แต่ว่าด้านนั้นเพิ่นบ่ให้ลงเนาะ เฮาก็
เป็นชายแดนกัมพูชา
กลับคืน แล้วเราก็สิได้กลับบ้าน รู้สึกว่าดีใจ <laughs> ที่มาเห็นผาหมออีแดงเนาะ ครั้งแรกในชีวิต ก็
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง โอ้ย ครั้งที่หนึ่ง
แต่ว่าแต่สถูปนี่เรามาครั้งแรก
ครั้งแรก เอ้า ผาหมออีแดงอะ ค่อยมาครั้งแรก ยังบ่เคยมาเลย
เออ นี่เพิ่งมาบ่
เพิ่งมาครั้งแรก
ผาหมออีแดงนี่นะ
ครั้งแรกในชีวิต
เออ
เอ้า ยังบ่เคยมาเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าบุญฮอดยอดถึงที่ได้มาเห็น มาเห็นแล้วก็สวยงามเนาะ ภาพสวยงามมาก
มายืนแบบไอ้ริมชายแดนเลย เขากำลังมีปัญหากันอยู่เนาะกับกัมพูชานี่ เห็นไหมเนี่ย ไอ้ลวดหนามนี่ก็ยังมีอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย น่ากลัวมากๆ กลัวโดนจับตัวไปเป็นตัวประกัน
<laughs> กลัวว่า <laughs> ข้ามมาจากประเทศ มาแต่ประเทศลาว <laughs> ไป
อ่ะ สบายดี สวัสดี
ตอนนี้เราก็สิได้เดินทางกลับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เป็นเลยก็ฝากติดตามแหน่เด้อ บ๊ายบาย